สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาดู พระวัดรังสี นะครับ พระวัดรังสี เดี๋ยวนี้พระวัดรังสีก็ ไม่มีแล้ว นะครับ พระวัดรังสีปัจจุบันก็เป็นคณะหนึ่ง อยู่ในวัดบวร ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็ แยกกัน เราอันนี้พระวัดรังสีนี้ก็เป็น เพื่อนๆคงได้ยินเคยได้ยิน คำว่า ใครมีพระวัดรังสีชีวีไม่บางวาย นะครับนี่คือพระวัดรังสี นะครับ อันนี้ เป็นคำกล่าวของกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ได้บันทึกไว้นะครับ ว่าเป็นของดีเมืองรัตนโกสินทร์ไว้ว่านอกจากยาอายุวัฒนะต่างๆแล้วก็ยังมี พระวัดรังสี ชีวีไม่วางวาย นะครับ ก็นี่ก็คือของดีเมืองรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นๆแล้วนะครับ ก็พุทธลักษณะก็อย่างที่ เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็คือว่าเป็นพระ ปางสมาธิ นะครับ อันนี้น่า จะล้อพิมพ์มาจาก พระกริ่ง นะครับพุทธลักษณะนั่งบนบัว นะครับนั่งบนบัว แล้วก็มีคล้ายๆกับ หม้อยานะครับมีคล้ายๆกับ หม้อน้ำมนต์นะหม้อน้ำมนต์เนี่ย วางอยู่หม้อน้ำมนต์นี่ก็คือ คล้ายๆลักษณะก็เป็นพุทธน้ำพุทธมนต์ ก็เป็นหม้อยาก็ได้เป็นน้ำพุทธมนต์นี่แหละนะครับเอาไว้รักษาโรค นะครับ ลักษณะพุทธลักษณะก็คล้ายๆพระกริ่งเหมือนกันนะครับพระกริ่งคล้ายๆพระกริ่ง ก็น่าจะ ล้อพิมพ์มาจากพระกิ่งนะครับเนื้อพระก็มีทั้งขาวทั้งดำแต่องค์นี้นั้น ที่กระเทาะที่เห็นบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวจะส่องเนื้อให้ดูว่าเป็นสีขาวนะครับ มีทั้งแบบ ล่องชาติปิดทองปิดทองเขาเรียกปิดทองล่องชาติแบบองค์นี้นะครับปิดทองล่องชาติบางทีก็ลงรัก ปิดทองนะครับลงรักปิดทองคือทารักสีดำแล้วก็ปิดทองลงไปอันนี้ทาชาตินะครับ ทาชาติแล้วก็ปิดทอง นะครับอันนี้เขาเรียกปิดทองล่องชาติ นะครับพระลักษณะนี้มีราคาแพงมาตั้งแต่ นานแล้วนะครับมีมานานแล้ว เรียกว่า หลักแสนตั้งนานแล้วนะครับหลักแสนตั้งนานแล้วสมัยก่อนนั้นแพงมากนะครับ ตกองค์ 3-4 แสน นะครับ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะราคาตกลงไปบ้าง แต่องค์สวยๆอย่างนี้หายากอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ข้อตกลงระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับพระองค์นี้ยังมีความสวยงามนะครับยังไม่มี ร่องรอยการใช้มากนักนะครับ เห็นได้ว่าลักษณะการกดพิมพ์เนี่ย นะครับลักษณะการกดพิมพ์เนี่ยก็มีพิมพ์อยู่หน้าเดียวเหมือนกันนะครับกดพิมพ์ลงไปแล้วก็ใช้มือคลึงข้างหลังนะครับ เนื้อเป็นปั้นแล้วก็พิมพ์ข้างหลังแล้วก็ พอสักพักหนึ่งแห้งแล้วก็หงายออกมานะครับหงายออกมา แล้วก็นำไปตากแดดนะครับ นำไปตากแดด ลักษณะ คราวนี้วิธีการดูนะครับวิธีการดู นอกจากจะดูความแห้งความเก่ากับธรรมชาติของพระแล้วนะครับวิธีการดูพิมพ์นะครับ ท่านดูนะครับก็จะเห็นว่า พระเศียรเนี่ยจะต้องเป็นบัวตุ่มๆอย่างนี้นะครับเป็นบัวเป็นตุ่มบัวขึ้นไปแล้วก็ปลายแหลมนะครับ สองขยักนะครับ ลักษณะตาออกมาเป็นตาเนื้อนะครับตา โตๆมาจมูกปาก ถ้าองค์ที่ ไม่มีลัก ไม่มีปิดทองร่องชาติเห็นอย่างนี้ปากจะเผยอนิดๆนะครับปากจะเรียกว่าปากจูๆ นะครับปากจูๆนะครับ หูซ้ายนะครับหูซ้าย องค์พระนะครับ วาดเว้า นะครับ วาดเว้าออกมาเป็นแฉก หู ขวาองค์พระโค้งน้อยๆนะครับ มีผ้าสังกติพาดมีหม้อน้ำมนต์ นะครับ นี่ชายจีวรพาดรักแร้ นะครับมีความวาดเว้าดูความลึกนะครับดูความลึกความคมของพระ ความลึกความคมดูแขนซ้ายองค์พระนะครับโค้งนิดๆพาดลงมานะครับพาดลงมานะครับพาดลงมาที่นี่นะครับ แล้วก็รับกับหม้อน้ำมนต์ ดูขัดเพชรนะครับขัดเพชร ดูขาขวาขึ้นมาพาดนะครับขาซ้ายสอดขึ้นไปแล้วก็ไปเว้นนะครับอย่างนี้ มือขวาพาดลงมานะครับเห็นรอยนิ้วมือนะครับเป็นตุ่มๆเนี่ยเป็นตุ่มๆนะครับ ตรงใต้หน้าตักนั้นมีความลึกนะครับมีความลึกอันนี้เป็นฝุ่น เขาเรียกว่าฝุ่นหิ้งนะครับ มันลึกมากนะครับ เนี่ยตรงนี้จะลึกมากเป็นผ้าอาสนะ ไม่ใช่เรียกว่าผ้าอาสนะก็เรียกว่าผ้า คล้ายๆผ้ากิ่งนะครับเป็นผ้าปูให้เห็นนะครับ ถ้าเกิดขยายมันก็จะเป็นลักษณะนี้มันจะดูไม่ค่อยชัดเพราะว่าเนื้อมันจะแตกไป นะครับ ก็แต่ก็รู้ว่าให้รู้ว่าตรงเนี้ยตรง ใต้ หน้าแข้งเนี่ยนะครับใต้หน้าแข้งใต้ฝ่าเท้าเนี่ยมีความลึกมากดู ภาพอย่างนี้ก็จะรู้ว่ามีความลึกมากนะครับ มีความลึกมากลึกกว่าทุกที่ลึกกว่าซอกรักแร้อีกนะครับเนี่ย นะครับนี่บริเวณเนี้ย จะลึกกว่าซอกรักแร้อีกนะครับซอกรักแร้ว่าลึกเลยนะ ตรงนี้ว่าลึกเลยนะตรงนี้ดูแล้วเหมือนจะลึกกว่านะครับ ตรงนี้เส้น ที่ปูเนี่ยมองเป็น2ขีด นะครับมองเป็น2เส้น บัวนะครับบัวมีกี่กีบ นะครับ1 2 3 4 5 6 7นี่บัวมี7กีบ นะ1 2 3 4 5 6 7 8น่าจะ9กีบ นะ มองไม่ค่อยชัด ตรงนี้น่าจะ2กีบ2กีบ1 2 4 5 6 7 8 9บวก9กีบ นะครับ ตรงนี้กีบใหญ่ติดกันเนี่ยกีบใหญ่2กีบติดกันใหญ่นะครับ อันนี้มีเส้น1เส้นนะครับข้างบนนี่มองเป็น2ชั้นนะครับ นะ ตรงใต้เส้นนี้นะครับ มีลักษณะ คล้ายๆผ้าผูกนะครับเป็นผ้าผูกอ่อนช้อยนะครับห้อยลงมาเป็นผ้าผูก นะเป็นผ้าผูกห้อยชายห้อยลงมา ลักษณะคล้ายๆโต๊ะหมู่บูชา นะครับลักษณะคล้ายๆโต๊ะหมู่บูชา โต๊ะลักษณะเอียงขึ้นมานะครับ เนี่ย ลักษณะคล้ายๆโต๊ะหมู่บูชามีผ้าห้อย ลงมาแล้วก็เว้าลงมา ตรงนี้เป็น บัวห้อยลงมานะครับเป็นลักษณะ โต๊ะหมู่บูชา ข้างๆก็เป็นฐาน นะครับ ใต้ฐาน ลักษณะการกดพิมพ์นะครับลักษณะการกดพิมพ์ เรียกปิดทองร่องชาด ชาดสีแดง พระลักษณะนี้หายากมากนะครับ ผมเก็บอยู่กับผมนี่ก็ตก20 ปีแล้ว นะครับ จะเห็นว่าบริเวณใต้ขาเนี่ยใต้หน้าแข้งเนี่ยลึกมากนะครับลึกกว่าทุกส่วน ลึกกว่าทุกส่วน จำลักษณะพิมพ์ไม่ดีนะครับจำ ลักษณะองศาแต่ละที่แต่ละจุดหูเนี่ยครับ ตรงนี้ไม่ออก หูตัวนี้ก็แบนออกนะครับเบนออก ตาเนื้อมีรูปร่างนะครับปาก นะครับ คอ ขอบข้างเนี่ยนูนนะครับเส้นขอบข้างเนี่ย ขอบข้างของพระเนี่ยเป็นนูนสันนูนขึ้นมานะครับเป็นสันนูนขึ้นมา เนี่ยขอบข้างเนี่ยจะสันนูนขึ้นมา นูนยาวเลยยันขอบเลยยันชนข้างล่างเลยนะครับ สันนูนขึ้นมาเลย ลักษณะการกดพิมพ์ บล็อกพิมพ์มีอยู่แค่นี้ นะดู ครับนี่คือลักษณะของ พระวัดรังสีพิมพ์ใหญ่ นะครับ วัดรังสีพิมพ์ใหญ่ วันนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ร่วมรับชมสวัสดีครับ